ผู้มีสิทธิ 300 บาทบัตรคนจนรอเลยคัดกรองคุณสมบัติรอบใหม่สวัสดิการปี 68 ห้ามพลาดก่อน 26 ธันวาคมกลุ่มนี้รีบยืนยันตัวตนด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 23 ธันวาคม 2567 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาลและล่าสุดกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนคนเก่าทุกท่านฟังด่วนรวมไปถึงคนใหม่ที่รอลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ล่าสุดใกล้แล้วที่จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่และสิทธิพิเศษสำหรับคนเก่าที่ได้รับเงิน300 บาทในทุกๆเดือนมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะซึ่งจะมีการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ซึ่งก็ประกาศให้ทราบมาก่อนหน้านี้สักพักแล้วนะคะซึ่งในส่วนของรอบใหม่นี้นะคะในปี 2568 นั้นคนเก่านะคะที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 มีสิทธิพิเศษที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะสำหรับใครที่เป็นคนเก่านะคะรอคัดกรองคุณสมบัติได้เลยนะคะซึ่งถ้าผ่านคุณสมบัติในรอบใหม่นี้แล้วนะคะก็จะได้สิทธิต่อเนื่องนั่นเองค่ะส่วนรายใหม่หรือกลุ่มตกหล่นที่ก่อนหน้านี้นะคะเคยลงทะเบียนนะคะและไม่ผ่านคุณสมบัตินั้นนะคะหรือรายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเลยและอยากลงทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะเพราะกลุ่มนี้นะคะถือว่าเป็นกลุ่มแรกที่ทางรัฐบาลต้องมีการช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในทุกๆเดือนนะคะรวมไปถึงการแจกเงินจากทางรัฐบาลนะคะถ้ามีการแจกเงินก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ทางรัฐบาลนะคะแจกอย่างเช่นเงิน 10,000 บาทนะคะที่ได้รับกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเฟสแรกนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรผู้พิการนั่นเองค่ะใครที่ตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะก็แน่นอนรอนะคะการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะย้ำกันอีกครั้งว่าคนเก่านะคะที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะในปี 2565 ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะรอคัดกรองอย่างเดียวและล่าสุดนะคะทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ได้มีการแจ้งข่าวสารนะคะว่าทำความเข้าใจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไหร่นะคะซึ่งก็ตอบมาว่าต้นปีหน้าประมาณเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งวันอาจเปลี่ยนรอรัฐบาลยืนยันอีกครั้งนะคะต้องลงทะเบียนทุกคนใหม่นะคะคำตอบก็คือคนเก่านะคะคือคนที่ได้รับ300บาททุกเดือนตอนนี้ไม่ต้องลงรอคัดกรองคุณสมบัติส่วนคนใหม่และคนที่เคยได้ครั้งก่อนๆแต่รอบล่าสุดไม่ได้ต้องลงทะเบียนนะคะคนเก่าที่ได้รับ300บาทในตอนนี้ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยอีกใหม่นะคะคำตอบก็คือถ้าตอนนี้ได้รับ300บาทต่อเดือนแล้วนะคะก็คือได้ใช้เงินในทุกๆเดือนนะคะเดือนละ300บาทสำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั้นนะคะก็ไม่ต้องแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการยืนยันตนเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องคนที่ยืนยันตัวตนคือคนที่สมัครผ่านคุณสมบัติแต่ไม่เคยยืนยันตัวตน KYC ต้องยืนยันตัวตนก่อนวันที่ 26 ธันวาคม 2567 เพื่อได้สิทธิเป็นคนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนเดือนมีนาคม 2568 ก็คือรอคัดกรองคุณสมบัติได้เลยนะคะสรุปก็คือณตอนนี้นะคะทางกระทรวงการคลังนะคะก็แจ้งว่ากลุ่มนี้นะคะที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 แล้วนะคะแต่ไม่เคยไปยืนยันตัวตนเลยนะคะมีอยู่ที่ 800,000 กว่าคนนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ประกาศณตอนนี้ให้รีบไปยืนยันตัวตนนะคะเพื่อที่จะเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 อย่างเต็มตัวนะคะก็คือถ้ายืนยันตัวตนก่อนวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นี้ท่านจะเริ่มได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในวันที่ 1 มกราคม 2568 ก็คือจะเริ่มได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเหมือนคนอื่นนะคะในเดือนมกราคม 2568 นั่นเองส่วนเดือนก่อนหน้านะคะตั้งแต่เปิด เริ่มใช้สิทธิของปี 2565 มานะคะท่านก็ไม่ได้รับย้อนหลังแล้วนะคะเพราะไม่เคยไปยืนยันตนนั่นเองถ้ายืนยันตนก่อนวันที่ 26 ธันวาคมนี้นะคะจะใช้สิทธิเดือนแรกเลยนะคะก็คือเดือนมกราคม
เริ่ม
2568 นั่นเองนะคะ ก็ย้ำเตือนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ อย่าลืมรอติดตามนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนจริงๆเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าในการแจกเงิน 10,000 บาทนั้นนะคะ มีกลุ่มผู้มีรายได้น้อยหรือเรียกว่าคนจนจริงๆนะคะ ที่ไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทเหมือนกับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็คือเป็นคนจนเหมือนกันแต่ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง เยอะเลยทีเดียวนะคะ เท่าที่มีการสำรวจมานะคะ นั่นแสดงว่าคุณพลาดนะคะพลาดในการลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือมีการตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ ในส่วนตรงนี้อยากให้รอลงทะเบียนนะคะ อยากทำคลิปนะคะบ่อยๆนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อยพลาดโอกาสนะคะ และครั้งนี้นะคะจะมีการคัดกรองอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ จะเอาคนจนจริงๆเท่านั้นนะคะ และก็เตะ คนที่จนไม่จริงออกนะคะ ก็คือคัดคนที่จนไม่จริงออกนั่นเองนะคะสำหรับณตอนนี้นะคะคอมเมนต์ส่วนมากนะคะ ก็คือคนจนไม่จริงได้บัตรคนจนกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าผ่านคุณสมบัติได้อย่างไร และเป็นความจริงหรือไม่นะคะ ณตอนนี้นะคะทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันชัดเจนนะคะ ว่ารอบใหม่นี้จะมีการคัดกรองคุณสมบัติ คัดเฉพาะคนที่จนจริงๆเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ